เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่ามหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเคยบุกรุกรานทิ้งระเบิดที่ประเทศไหนบ้าง งั้นวันนี้ เอส พี วาย ได้รวบรวมคร่าวๆมาให้แล้วแหละ ไปดูกันเลยดีกว่ากับ สี่สิบ ประเทศที่สหรัฐบุกรุกรานตั้งแต่ปี หนึ่งแปดหนึ่งสอง ถึงปี สองพันยี่สิบสาม ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย หนึ่ง Great Britain ในปี หนึ่งแปดหนึ่งสอง กับสงครามปี หนึ่งแปดหนึ่งสอง การสู้รบทางทะเลไม่ได้เกิดขึ้นกับดินแดนใหญ่ของอังกฤษ สอง เม็กซิโก ในปี หนึ่งแปดสี่หก กับสงคราม Mexican American War สาม สเปน ในปี หนึ่งแปดเก้าแปด สงคราม Spanish American War เป็นสงครามที่เกิดขึ้นที่คิวบา และดินแดนแปซิฟิกของสเปน ไม่ได้เกิดขึ้นที่แผ่นดินใหญ่สเปน สี่ เยอรมนีในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด กับสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ห้า ออสเตรียฮังการี ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด กับสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง หก เยอรมนีในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง กับสงครามโลกครั้งที่สอง เจ็ด ประเทศอิตาลี ในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง กับสงครามโลกครั้งที่สอง แปด ประเทศญี่ปุ่น ในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง กับสงครามโลกครั้งที่สอง เก้า ประเทศบัลแกเรีย ในปี หนึ่งเก้าสี่สอง สงครามโลกครั้งที่สอง สิบ ประเทศฮังการี ในปี หนึ่งเก้าสี่สอง สงครามโลกครั้งที่สอง สิบเอ็ด โรมาเนีย หนึ่งเก้าสี่สอง สงครามโลกครั้งที่สอง สิบสอง อัฟกานิสถาน ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด และปี สองพันหนึ่ง สิบสาม บอสเนีย ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าห้า สิบสี่ กัมพูชา ปี หนึ่งเก้าหกเก้า ถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ สิบห้า ประเทศจีน ปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ถึงปี หนึ่งเก้าสี่หก สิบหก คองโก ปี หนึ่งเก้าหกสี่ สิบเจ็ด คิวบา ปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ถึงปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง สิบแปด เอลซัลวาดอร์ ยุคปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ สิบเก้า เกาหลี ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าห้าสาม ยี่สิบ กัวเตมาลา ปี หนึ่งเก้าห้าสี่ หนึ่งเก้าห้าหก หนึ่งเก้าหกเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าหกเก้า ยี่สิบเอ็ด ประเทศอินโดนีเซีย ปี หนึ่งเก้าห้าแปด ยี่สิบสอง ประเทศลาว ปี หนึ่งเก้าหกสี่ ถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ยี่สิบสาม เกรเนดา ปี หนึ่งเก้าแปดสาม ยี่สิบสี่ ประเทศอิรัก ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ถึงยุคปี สองพัน และปี สองพันสิบห้า ยี่สิบห้า อิหร่าน ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ยี่สิบเจ็ด คูเวต ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ยี่สิบแปด เลบานอน ปี หนึ่งเก้าแปดสาม ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ยี่สิบเก้า ลิเบีย ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สามสิบ นิการากัว ยุคปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ สามสิบเอ็ด ปากีสถาน ปี สองพันสาม และปี สองพันหก สามสิบสอง ปาเลสไตน์ ปี สองพันสิบ สามสิบสาม ปานามา ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า สามสิบสี่ เปรู ปี หนึ่งเก้าหกห้า สามสิบห้า โซมาเลีย ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ปี สองพันเจ็ด ปี สองพันสิบ สามสิบหก ซูดาน ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด สามสิบเจ็ด ซีเรีย ปี สองพันสิบสี่ สามสิบแปด เวียดนาม ปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม สามสิบเก้า เยเมน ปี สองพันสอง ปี สองพันเก้า สี่สิบ ยูโกสลาเวีย ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสาม แทรกแซงที่เยอรมนี โปแลนด์ โรมาเนีย เพื่อการรักษาสันติภาพ จัดตั้งกองกำลังนาโต้เพื่อตอบโต้รัสเซียที่เพิ่มกองกำลังที่ชายแดนยูเครน เพนนี้ก็มั่งล่ะกับคลิปคลิปนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับสาระความรู้กันนะ และก่อนจะจากกันไปอยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปไหนอีกแล้วล่ะก็ คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ และที่สำคัญดันกันมาให้สุดๆได้ล่ะ ก่อนจากกันไปกดไลค์กด Subscribe เพื่อรอรับคลิปใหม่ได้เลย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ